Walk the fire with you.
ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี้เลยแบชช็อป ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กด ผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ กราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะ มาเล่น map บาสนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ ขอไปตอบแชทแฟนก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเลยนะครับ โอ้ มี FC ด้วย มี FC มาด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมตอบแชทแฟนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด การแจ้งเตือนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ไปเลย ซื้อบาสอย่างนั้นเลย บาสอยู่เหรอ โอ้ บอลกิงกี่เหรอบอลกิงกี่แล้วออกไงเนี่ย เฮ้ย ออกไง อ๋อออกแล้ว นี่ไง ทำไมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ ไม่ ไว้ มันจะบักหาอะไรละปะโถย บักหำ นี่ต้องไปที่ไหน ต้องไปที่โค้ดเหรอ โค้ดโค้ด โค้ดโค้ดโค้ด ผมก็แอบเล่นนิดหน่อยนะครับ คือผมไปเล่นในกลาง stream กันแหละ นะ <laughs> อู้หนึ่งดาวแล้ว โอ้โห ได้เงินมา อ่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย อันนี้ต้องชูดเหรอ ต้องรับเฟซอีกไหม รับนี่ อ่ะ ต้องชูดหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อยแล้วกัน จุบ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  ชุดไม่ได้ เอ้า ทำไมผมชุดไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ บอลผม เป็นห้าอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย บอลผม What the fuck บอลผมเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อยู่ๆก็ชูดได้เฉย ชุดไงแล้ววะ ปึ๊บปึ๊บ เอ้า ชุดไม่ได้ เฮ้ย มันชุดไงเนี่ย จุบ จุ๊บ อ๋อมันต้องกระโดด นี่เป็นไงโอ้ไม่อย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยว2,000เลยเหรอพี่ 2,000เลยเหรอพี่โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่ได้นั้นเลย โอเค มันต้องกดกระโดดนะครับผม เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เลย เฮ้ยจุ๊บ 39% นี่เป็นไงเป็นไงโคตรเท่เลยโคตรเฟี้ยวเลย ปึ๊บ ปักโอ้ ไม่ยังเฟี้ยว ชุบปุ๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ยป้านเฉย แบก โอเคนะครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ วู้โอ้โหท่าไม่อย่างเฟี้ยวเลยว่ะ ไม่รู้เสียง นี้เสียงในโทรศัพท์เสียงในโทรทัศน์มันเข้าหรือเปล่านะ ถ้าเข้าผมก็กราบขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเค 41% กูว่า30กว่า ปุ๊บนี่ประมาณเนี้ยเอา ก็จะ โอ้โหมึงจะกระโดดไปไหนแล้วปะโถ อึบบื้อเงี้ยวว้าว อึบอึบจุ๊บ โอ้โหมึงจะกระโดดไปไหนล่ะปะโถย มาทำเอ้ย ไม่ไป เฮ้ย 100% ฮือโอ้ได้เงินเท่าเดิมมาเหี้ย อุ้ย 100% อีกแล้วนี่ โอ้ 49% อ๋อ กระโดดว่าวเลย อ๋อ40กว่าเปอร์เซ็นต์ วีอ่ะโอเคคิดว่าไม่เข้า ปุ๊บ แบงอ๋อ30กว่าบาท 60% อ๋อ อุ้ย90กว่าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ จุ๊บ บุ้มโอ้โหไม่ยังเฟี้ยว จุ๊บ30กว่าเปอร์เซ็นต์อ๋อ ว้าว ปึ๊บ โอ้โหว้าวอีกแล้ว โอ้ my god 40กว่าเปอร์เซ็นต์แปะ อย่างตึงเลยครับน้องๆเสียงอะไรวะปิดแม่ง เฮ้ยมึงจะเข้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ว้า ว่าคำนี่ ไหนขอดูลูกบาสหน่อยสิ แป๊กแป๊กแป๊ก ลูกบาสลูกต่อไป500เลยเหรอพี่ อันนี้1,500เลยเหรอพี่ โอ้โหต้องใช้แล้วแหละอันเนี้ย นี่ลูกบอลเขียวปีเลยจ้ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อชุดเหรอ ชุดโอ้โห500เลยเหรอพี่ ชุดแม่ง500เลยเหรอพี่โอ้โหพระเจ้า โอเค500ก็500นะจ๊ะ ปึ๊บ50%ต้องเข้าแล้วแหละโอ้โหได้เงินเยอะขึ้น60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ40 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้ยอยากเข้าเลย ถ้าขนาดนั้น อันนี้ก็ FC ผมนะนี่คนที่เนี่ยคนเสื้อขาวนี้นะอันนี้คือ FC ผมนะ โอเค เฮ้ย60%แบบ โคตรเฟี้ยวเฉย เฮ้ยจุ๊บโอ้ย60%อีกแล้ว โอ้ยโอ้100% เรียบร้อยไปซื้อเสื้อใหม่กัน ไหนลองไปเปลี่ยนเสื้อดูสิ เปลี่ยนเสื้อเสื้อบอลนี่มาเลยเสื้อแรก <laughs> เฮียกูหลังเกียดเลยจ้าเดี๋ยวแคปหน้าปกหน่อยแล้วกัน แชร์เดี๋ยวนะแคปหน้าปกก่อน แคปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยแคปดิเฮ้ย แคปสวย ได้แคปแล้ว ปึ๊บโอ้80% บับ200บาทเลยเหรอพี่ โอ้60 กว่าเปอร์เซ็นต์อุ้ยเข้าโอเคสวย แวบ โอ้ยจะ1,000แล้วอ่ะจะ1,000แล้ว อุ้ย60อุ้ย80สวย สวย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 แบบนี้แหละอุ้ยสุด100%อีกแล้ว ทำไมเงินมันน้อยลงอ่ะ อุ้ย100%แบบท่าอย่างเฟี้ยว เฮ้ยโอ้ว้าวเลย 90%แบบ1,000ไปซื้อชุดใหม่ครับไปซื้อชุดใหม่ชุดใหม่จ้าชุดใหม่ มาเลยชุดใหม่ ปึ๊บนี่ไงอันนี้เท่าไหร่ โอ้10,000โอเค หรืออะไรเอ่ยไม่เอาไม่เข้าไปชุดสีขาวนะจ๊ะ ต้องเอานี้เลย มาต้องเฟียวแล้วแหละ โอ้ยเข้าโอเค สวยงาม ถ้าเรายืนตรงนี้ล่ะมันจะได้ป่ะมันจะถึงไหม โอ้ my god 100% วู้300 บาท เฮ้ยถ้าเราแบบยืนไกลๆอ่ะมันจะได้หรือเปล่า ประมาณเนี้ย โอ้ศูนย์ <laughs> ศูนย์เลยแหละ ศูนย์เลยแหละพี่ ศูนย์เลยแหละพี่ ตรงนี้แล้วกัน ได้เงินเยอะดิ โอ้ตรงนี้ไม่ได้ โอ้เสียดายว่ะ แปลว่ามันน่าจะถึงตรงนี้ นี่แน่ ว่าแล้ว200 บาท เดี๋ยวผมจะไปเอาซื้อลูกบาสใหม่นะฮะ30 กว่าโอ้ไม่ลงอ่ะ โอ้อะไรวะ ปึ๊บ30 กว่าปั๊บ300 บาท ต้องแบบท่าหลังต้องท่าหลัง นี่ เป็นไงซื้อลูกบาสใหม่เลย โอเคไปซื้อลูกบาสสีส้มกันนะฮะ ซื้อลูกบาสสีส้มลูกบาสสีส้มมา อันต่อไปเท่าไหร่เอ่ย 5,000 เอาอัน 5,000 ดีกว่าเอาอัน 5,000 ดีกว่า 5,000 ดีกว่านะพี่ว่า วี เป็นไงโคตรเฟียวเกือบและเกือบไม่ลงละ ฮึบ 32% ลงทุกเม็ดลงทุกเม็ด300 บาทเอ้ย2,000 บาทแล้วจ้า30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โห 16% เข้าไหมอุ้ยเข้า <laughs> โคตรเชื่อเลย โอเค ไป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 ปึ๊บอุ้ย เข้าไหมอุ้ยเข้าโอเคสวย เอ้ยแบบนี้ผมว่าสนุกนะผมว่าผมต้องไปเล่นนอกรอบแล้วแหละแบบเนี้ยผมว่าสนุกดีนะ มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะแบบเนี้ย สนุกดี โอ้โหมึงจะวืดหาพี่มึงเหรอ โอ้ 15% โอ้ไม่ลงเอะว่าวเลย ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บโอ้โห 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องเข้าแล้วแหละ อุ้ย100สวย ปับโอ้โหทำไมได้เงินน้อยยังอ่ะทำไม 100% ทำไมมันได้น้อยอย่างพี่ต้องอยู่ระยะไกลๆอ่ะ เนี่ยต้องอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ยต้องอยู่ประมาณเนี้ยจะได้300กว่าบาท ก็เจอเลย อันเนี้ย น่าจะได้เงินเยอะ เป็นไงเกือบ400บาท อีกทีเดียวหรือเปล่า ทีเดียวหรือเปล่าทีเดียวหรือเปล่าไม่ทีเดียวไอ้เหี้ยวืดเลย วืดเลยเหรอพี่ โอ้โหศูนย์ โอ้ยโอ้โหศูนย์ก็เกือบลงนะเมื่อกี้ ไม่ใช่เล่นๆนะเมื่อกี้ 33% เข้าไหมเข้าโอเคสวย โอ้โหศูนย์ศูนย์อีกแล้วเว้ย ศูนย์อีกแล้ว ศูนย์หายไปดิ36กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไหมหมายเข้าไอ้เหี้ย ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบก็กราบขออภัยด้วยนะจ๊ะ ปับโอเคสวย ได้สักที99 บาท99โอ้โห โอเคน่าจะได้ของอันที่ดีแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อนูไปอัพอนุกันนะฮะ โอเค โอเคเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับผม โอเค 18โอ้28%ไม่เข้าอ่ะ50กว่าเปอร์เซ็นต์อ๋อฮะ แมวป๊บ400 บาท เออสวย600 บาท ต้องท่าแบบหายหลังอะ ต้องท่าแบบเนี้ยเออมันจะเข้าเยอะมาก เงินมันจะเข้าเยอะมากเลยพี่บอกไว้ถ้าท่าเมื่อกี้40กว่า บุ๊บ ถ้าแบบหงายหลังมันจะเข้าเยอะ มันจะได้เงินเยอะมากไม่เข้าอีก อุ้ย 18% เข้าไหมเข้าโอเคไปอัพแป๊บ โอ้1,000 1,000เลยเหรอพี่ โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ไหว เฮ้ย ไม่เอา งั้นผมเอาตามนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปลงอีกรอบโอ๊ย มันก็ไกลเกิน ถึงป่าวะ <laughs> ไม่ถึงอะ ต้องประมาณนี้ เป้งโอเคสวย ปึ๊บปั๊บปั๊บ เอ๊ะได้อีกรอบใช่ไหม อ้าว อ๋อนี่ไง บึ้ม เนาะระยะผมเพิ่มอ่ะ อ๋อเออใช่ใช่ใช่พี่ต้องอัพดาวด้วย ใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวก่อนปิดคลิปพี่จะนี้แล้วกัน
วันที่แกอยากเป็นแม่ส้ม
ปึ๊บไม่เข้าอ่ะ
แกบอกป้าทุกคนว่า ส้มเป็นแฟนแกไม่ใช่เหรอ
ปึ๊บ
ก็
600
ส้มถามจริงแกก็เป็นแฟนกันจริงๆเลยดิ ที่ส้มพูดมาในคลิปแก
โอเค
ส้มไม่ได้เป็นแฟนนี่ใคร แต่ส้มอาจจะสอนให้แกรู้จักความรักจริงๆก็ได้ ยอมรับแล้ว ว่าตัวแก ชอบส้ม
โอ้โหมันวืดอ่ะ มันแปลว่าต้องห้ามกระโดดเลยโอ้ไอพวกนี้มันมีแต่ของเติมอ่ะทุกคน
ฉันชอบเขา
ดูดิของเติมอ่ะโอ้โห โอเคได้เวลาอัพดาวแล้ว แบบ โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะโอเคก็บ๊ายบายนะครับอันนี้คือ FC ผมนะอ่ะก็คือผมไปเจอในแมป แนวคล้ายๆวันพีซอ่ะโอเคบ๊ายบายครับผมบายจุ๊บๆนะทุกคนขอคนละ1ไลค์ละกันบ๊ายบายครับผม